ครับกลับมาอยู่ผมนะครับเฟอร์ซี่ตอนนี้เราอยู่ในเกม Ghostwire Tokyo ไปชำระล้างกันเลยดีกว่า
あれだな。
น่าจะใช่ตรงนั้นแหละ ได้ของด้วย โซบะเฮียแล้วอ่านไม่ทัน เห็นเป็นโซบะ
よし、浄化しようぜ。
มาชำระล้างกัน เงียบย้อยบอก
おいおいおい。
ไม่
結界が。
บาเลียเหรอ เอา ออกไปในบทใด
これも考えればわかることか。
ป่าย คิดว่าควรใช้ของกันนี้สิ
皮肉はいい。閉じ込められる前にここから出よう。
พอเถอะนะเราต้องรีบไปต่อ
結界の要になっているものがあるはずだ。
น่าจะมีหิน
探せ。
support barrier อยู่ อุ๊ย อันนี้ตี
まず一つだ。この調子でいこうぜ。
อันหนึ่งลงไปละ อย่าหันมาเด้อ อือ อุ้ย อือ อุ๊ โอ๊ะ ทำไมกูกันบ่ได้วะ เออก็กันได้นี่หว่า เฮ้ เฮียอะไรเนี่ย
今のお前なら
โอ้โหยังไม่ถึงเวลา
新しいよ。
โอเค เดี๋ยวไว้มาใหม่
これで二つ。
โคเรติตัส Let's go เอ้า อยู่นั่นดิ ฮัลโหลโมโตอ๋อ
結界が消えない。まだあるはずだ。何かいるぞ。
บางอย่างอยู่ที่นี่
霊視しろ。結界の要の場所をあぶり出せ。
เฮ้ย ไม่ไง
やるじゃねえか。
ไม่แย่เท่าไหร่ ย่อ เอ๊ะมันกูเห็นอยู่บนนี้นะ นี่นี่
よし、こいつで最後か。
เยี่ยมอันสุดท้ายแล้ว ก็ชอบท่าแม่งนะ นาเรียหายไปละ ยอช
おい、さっきから後手に回ってばかりだぜ。
เฮ้ย พวกมันนี่นำหน้าเราตลอดเลยนะ
凛子さんを疑ってるのか？
ああ、
สงสัยลิงโกเหรอ
疑ってるぜ。
เออ พูดถูก
凛子に何があったか知りたい。
ต้องดูว่าเธอรู้อะไร
印の色が違う公衆電話を探せ。
น่าจะมีโฟนบูธ
直接江戸につながる電話だ。
ที่สีแตกต่างนะ หามัน
それと使うにはテレホンカードが必要だ。それも探す必要があるな。
เอ๊ะ Better add to the list.
この犬は怖くないの？
絵を怖がるやつがどこにいるんだよ。
โอ้ย
こちらから連絡が取れるように特別な 公衆電 話を用意しておいたんだ。
Got no public phone booth. Reach out from here.
使うと は思わなかったけどな。
よし。
よっしゃ。 Phone อ๋อ นี่บอ
これじゃない。印の色が違うものを探せ。
No dice สีต้องแตกต่าง เอาโอเค มีอยู่10อัน ซื้อไปก่อน
無駄遣いするなよ。
分かってるよ。
อย่าใช้ตังค์หมดนะเว้ย เออ รู้แล้วนะเอ้า ทำไมวิญญาณมันเพิ่งมาวะ เมื่อกี้กูมาแถวนี้ หรือเพราะมันอยู่ในบารีเออร์วะ
なんでわざわざテレホンカードなんか必要なんだよ。
江戸の趣味だ。本人に聞け。
อุ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะนะไปเคเคลุย
体を借りるぞ。
โอ้ตรงนั้นก็มีนะน่ะ
よしよし。
อย่าฮู้ ถ้าไกลกูต้องธนูอ่ะ โหแม่งเอ้ยกูเพิ่งเห็นตัวนั้น ปักเข้าให้
いいぞ。
ยูซู
同情する必要はねえ。どんどんやれ。
โอเค ยอชอ๋อเนี่ยเหรอ
印の色が違う。
นี่สีแตกต่างนี่
あ、これだ。
นี่แหละ
あとはテレホンカードか。
ต้องการการ์ด
商店街を探してみよう。
โทรศัพท์สินะ Look around shopping district อะเดี๋ยวก็เจอ โอ้ข้างล่างนู้นตี อุ๊ย ข้างบนอะไรวะนะ อันแน่อีดอก อุ๊ย ไอ้เหี้ยไม่โดน มานี่มา
少しずつ強くなってるぞ。
เดี๋ยวอัพเฉย Level up เอ้า วินต่อไอ้เหี้ย เวียนหาไม่เจอ ทำไมเป็นน้องหมาวะ เหี้ยอะไรวะนะตรงนั้น
ほら。
อ่ะเอาไป ขอบคุณครับ
お腹減ってたのか？
นายหิวใช่ไหมล่ะ ผมเจอการ์ดแปลกๆอยู่ตรงนู้นครับ เอ๊ะ มึงอ่านใจกูได้เหรอ
様子がおかしいな。
เขาดูแปลกๆนะ
何か教えたいんだろうね。
น่าจะบอกอะไรเราบางอย่างแหละ ออกไปทางนี้เหรอ เก็บตังค์ดูดวิญญาณ โอ้
これ持って行っていいかな。
เราเอามันได้ใช่ไหม
いいんじゃないか。
เออ
今は非常事態だ。
มันเหตุฉุกเฉินนี่ตอนนี้ น่ารัก ไปติดต่อเอ็ด blindness โอเค ทำไมตรงนี้วิญญาณแม่งเยอะจังวะ
どうやるんだよ。
จ้าจ้าคนเก่ง ท่าเดิมเลยนี่วะ กูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงต้องมีพวกนี้วะแทนที่จะดูดไปง่ายๆ อ๋อมีตรงนั้นนั่นหนึ่ง ฮัลโหลโมโต กูลืมแล้วเนี่ยว่ากูจะไปทางไหน เวน เอ๊ะ ไม่ใช่นี่หว่า น้องหมาพากูมาไหนวะเนี่ยกูลืมทางแล้วเนี่ย แป๊บ ดูตังก่อน โอ้ เยี่ยม โอเค มานี่มา โหบนนั้นกูไปยังไงวะนะ ติดเม เขียวนั่นหรอไม่น่าใช่ ทำไมกูได้ยินเสียงเอ๊ะ
あの悪いところに出くわしちまったぜ。
อืม มานี่มะ
ゾロゾロとお友達がやってきたぞ。
อืม อืม หมดยัง หมดแล้ว
いい手際だ。
เมื่อกี้กูเจอน้องหมาตรงไหนวะ กูลืมแล้วเนี่ย กูต้องไปด้านหลังนี้ อ๋อ นั่นไง เจ้า
うまくいったぞ。
ฮึบ โอ้ยเหี้ยตัวใหญ่คู่เลยเหรอ เจอสองที โอ้แต่แม่ง เอ้า เวน เอ๊ะ อันนั้นตังหรือสเตจูดวะ โอ้ ตังอีดอก เอาซะหน่อย
手に負えない数だな。
อ๋อ มีทุกสีเลยว่ะ โอเค กูมาเอาทุกอันอะ เออ กูก็ยังมาเจอเนาะอีเวน โอ้ มึงก็อยู่ทะลึกใช่ มึงก็อยู่สลึกใช่ เฮ้ย มุชิมุชิ โทษทีที่มารับไม่ได้นะ มีหลายอย่างเกิดขึ้นอ่ะ ก็ on the note เดี๋ยว report ให้แล้วกัน มีเดลกับฉันที่หนีออกมาจากชิบูย่าได้ ตามแผนเดิม เราแยกจากคนอื่นที่จอดรถที่จิโซสตรีท
転送装置から魂が送られてくることを考えると
อ๋อ คิดว่าเคเคตายแล้วแต่วิญญาณยัง transmit มาอยู่ก็คือเคเคน่าจะทำงานได้เดียว
たく人間二代目。地蔵通りの駐車場か。
Parking จิโซสตรีทนะ
エドたちが待機していた場所だな。
น่าจะเป็นที่ที่เอ็ดกับเดลอยู่เนี่ยนะ
行ってみるぞ。
ไปเถอะ โอ้ โอ้ ของเพียบเลยอีดอก ไม่ใช่ดิ เรียกว่าอะไรนะ เหี้ยเรียกไม่ถูกอีกแล้วกู เนื้อเรื่องรองเพียบเลย sub quest เอ้ยเหี้ยเนื้อเรื่องรองหาอะไรวะ ย่า
これはこれで君。
อุทากาวะทาวเวอร์ ย่า อุ้ย กูเจอต้นไม้อีกแล้ว โอเค โอเค จะครบละ เอ๊ ทำไมบ้านนี้แม่งมีตากลับมาวะ อุ๊ย อุ๊ยเหี้ยโอ้ยสัตว์ นอนทำกูตกใจหมด เวน เอ้าที่เดียวกันเหรอ
ここだ。
อุ้ย
こいつを何とかしようぜ。
น่าจะต้องจัดการในสิ่งนั้นก่อนแล้วนะ เอาล่วงล่วงอีดอกล่วง ตัวเอ้ยตัวจับปะจ้า
なんとかなったか。
กูลืมว่ากู แดดหลบได้กูก็เอาหน้าไปรับฮีเวนนะเฮ้ย
何か落ちてる。
โถพี่ก็อยู่ซะใกล้เชียวกูอยากได้แดงนะเอาจริงๆ โอเคครบ
連れて行かないなら自分で行く。
ถ้าไม่พาฉันไปฉันจะไปเองเอลิก้ารอด้วยอ๋อเสียงลินโกะ
待ちなさい、エリカ。私はあの子を追うわ。
ฉันจะตามเธอไป
あなたたちは計画通り渋谷を離れて。
นายสองคนออกไปจากนี่ตามที่วางแผนไว้แล้วเคลียร์
エリカは戦わせないと伝えて。
บอกเขาว่า
それと渋谷のロッカーにこれを。
อ๋อ เอาใน Inside Station ด้วย
俺たちがうまくいかなかった理由がわかるだろう。
มันไม่เป็นไปตามแผนนะ
渋谷駅に行くぞ。
ไปชิบูย่าสเตชันกันดีกว่า
俺たちが連絡用に使っていたコインロッカーが。
มีเช่าล็อกเกอร์ไว้อยู่
リンコはそこに何か入れたみたいだ。
ลิงโกะใส่บางอย่างไป โอเค นี่ พานี้สั้นๆแล้วกัน ไปเลย นี่เอ็ดนะ อ๋อ เหตุการณ์เริ่มดีขึ้น ทำงานต่อไปนะ สู้ๆกัมบัตเต ก็คือกลับทางนั้นเตะ แม่นบอ โอ้โห มึงดูด้านบนเดวิญญาณอย่างเยอะ ก็เดี๋ยวยังไงผมตามเก็บละกันเนาะ ตอนนี้ก็ไปได้เยอะละ part นี้สั้นๆก่อน สั้นแต่เหนื่อยนะ เอาจริง <laughs> โอ้วิญญาณตกมาเพียบเลยว่ะ ซื้อธนูไว้ก่อนเผื่อ ธนูแม่งจำเป็นหน่อย
終わったか。さっさと行くぞ。
Passage Beyond ทำไม sub quest แม่งมาเต็มเลยวะ อันนี้อยู่ดีก็เจองงมาก อยู่ดีก็ไปเจอเวน ต้องกลับไปชิปุยะเอ๊ะ เอ๊ะ ตรงไปก็เจอเหรอ อ๋อ นี่ไง แถวนี้ อ๋อ นี่ วาร์ปสิครับ รออะไร
誰かの思念がある。
Psychic Trail แต่กูเจออย่างอื่นนอกจาก Psychic Trail ด้วยไง โอ เค งั้นตัดกันเท่านี้ก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับตรงนี้ก็ตามนั้น See you later.